วันนี้นะครับ มามาใกล้ๆกันหน่อยจ้ะ ทุกคนใครจะแคปแคปได้นะเอาสี่เก้าเก้าลงให้หน่อยได้ไหมครับ เราปิดยอดกันไปเดี๋ยวขอขยายก่อน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
ทำไมดำอ่ะ ทำไมมือถือดำจัง ดำปีเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ทุกคน และวันนี้
ว้ายหนึ่งสามสอง
เราปิดยอดกันไปที่หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
รบกวนมองกล้องด้วยนะคะ มาค่ะ
สี่สิบสองบาทครับ
กล้องหนึ่งค่ะ
อ้าวสามสามศูนย์เออวิ่งไปเรื่อยค่ะ
ค่ะ
วิ่งไปค่ะกล้องยังสามารถจับได้อยู่นะ
คือคือยอดยังวิ่งเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนจริงๆเพราะว่าไม่ได้มาไลฟ์นานเลย
ได้ของที่ ถูกและเป็นของแท้แน่นอน
ปังมาก
จริง
ยอดวิ่งเหมือนมาราธอนเลยค่ะตอนนี้
แต่พรุ่งนี้พี่พีอาจจะต้องรับพนักงานเพิ่มนะคะที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ขอ
ตัวย่อตัวเลขอาจจะ
เพราะว่าเขาไปขอราคามาจนเขาจะไม่มีที่ขาย
ตัวเลขอาจจะไม่แล้ว
ไม่แล้วแล้วคืออย่างนี้จะเล่าให้ทุกคนฟัง
เอ ยู เท่าไหร่คะพี่พีท
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย
โอ้
บ้าน
ใช่
น่าจะเป็นสินค้าของเรานะ พี่เก่งกว่าแม่
ขอขอจบที่
เก่งกรีดตาย ตายเลย
หนึ่ง
ลาออก
ลาออก
สาม ห้านะครับ
เทงาน
หนึ่งสามห้า ขอบคุณทุกคนจริงๆนะเราไม่ได้มาไลฟ์หลายวันมากเป็นอาทิตย์เลย
สามพันบาท
แต่หลังจากนี้เราไลฟ์ทุกวันเลยค่ะ
แต่แต่
วันสุดท้าย
พรุ่งนี้จะบอกว่าเราไลฟ์
อะไรนะพี่ สิบเก้าพันได้หกหมื่นไป โลโล
แล้วก็ได้ถึงสี่ล้านเอ้า
อ่ะพรุ่งนี้ว่ายังไงคะพี่พีท
เราอะมีไลฟ์ยาวๆเลยจนถึงต้นเดือนหน้าเลยติดกันทุกวันเดี๋ยว
เก้ากันยา
ถึงเก้า
เพิ่งเบื่อกันนะครับจะบอกว่า
แต่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามารถรับลูกค้าเพิ่มได้
สิบไม่ว่างแล้วสิบส่งหนูละ
อ่ะสิบเอ็ดจนถึงยี่สิบแล้ว
น่าจะเปิดละ
สิบเอ็ด จนถึงสิบเก้าหนูยังว่าง สิบก็นั่นไงสิบ สิบเอ็ด ถึงสิบเก้าหนูยังว่างเพราะว่าหนูไปบนแม่สีเมือนไว้
สิบสามสิบสองไม่ได้ไปงานแต่งไอ้สิบสามสิบอะไร
สิบแค่สิบสองวันเดียว
เออสิบเท่าไหร่นะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า
เท่าไหร่นะงานแต่ง
วัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้ จะเป็น พรุ่งนี้จะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรอคอยครับจริงๆคือมาริเต
ไอ
และ
้
จริงครับ
ใช่
และเป็นครั้งแรกของการไลฟ์ของเขาเลยก็คือแบรนด์เสื้อแบรนด์เสื้อเนาะ วันนี้มีคนใส่มาด้วยครับ
อ๋อนั่นไงใช่ใช่
อ่าแล้วก็วันมะรืน
มันจะไปร้านสี่นะคะพี่พีท
วันมะรืนวันมะรืน
สี่เลยเหรอ
น้ำหอมปุยนุ่น วันที่สามสิบคือน้ำหอมปุยนุ่นและวันที่สามสิบเอ็ดคือไลฟ์รวมแบรนด์นะครับ ส่วนวันที่หนึ่งเรามีไปงาน
โชคดีมากที่วันนี้
และวันที่สองคือ
วันที่หนึ่งไปงานอะไรอะ
หนึ่งงานอะไรอ่ะ
กระเป๋า
วันที่สองเป็นผลิตภัณฑ์เป็นกระเป๋าและวันที่สามเป็นดีเซ่ อย่างนี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อน
ไว้
วันที่วันที่สี่เป็นวิงไว้ถ้าใครรออยู่นะครับเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวทำสรุปให้
ดีนะ ดีนะที่นอนตุนถึงสี่โมงวันเนี้ย
ก็อย่างที่บอกขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะแล้วก็ผลิตภัณฑ์
ว้าย
พีท มันใกล้แล้วอะ
สอง
พี่พูดได้คมไหมล่ะ วันนี้ไปถึงวันที่สี่แล้วไปวิ่งไวแล้วไงต่อ
พี่จำไม่ได้แล้วเอาจริง
วันที่ห้าไฟเบอร์แมลี
อ๋อหนูหนู
วันที่ห้าไฟเบอร์แม่ลีของแก้มบุ๋มนะครับ
วันที่หกพาชั่นซี
วันที่
ของหนู
อ่า
พีททิ้งหนูคนเดียว
วันที่เจ็ด
มีอะไรเสื้อผ้า
วันที่เจ็ดมีอะไรนะคะ
อะไรเสื้อผ้า
Gentle Woman
ไม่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 ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
วันนี้จะเป็นอะไรเสื้อผ้า
Fake News หนูเป็น Fake News
เสื้อผ้าอะไรอ่ะ
หนูไม่ใช่ Gentle เหรอ
มีอยู่สองแบรนด์
อ่ะ
ที่ส่งให้ผมปะ อ๋อโอเคโอเคยังยังไม่
รวมแบรนด์
ยังไม่แบบยังไม่จบ
วันที่เก้าเป็น Gentle Woman
วันที่เก้านะถ้าใครรอ Gentle Woman เนาะก็คือแบรนด์แฟชั่นที่
อ๋อ
เขาบอกว่าลดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกคนรอ
ว้าย
และอันนี้ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วอย่างที่บอกว่าก็อาจจะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ที่จะได้แบบแบรนด์แบรนด์ที่เป็นแฟชั่นดังอยู่แล้วที่จะไลฟ์ครับก็เราก็เป็นคู่แรกเนาะ บุ๋มพร้อมจะเปลี่ยนเสื้อหรือยังคะ ทุกคน
พี่เก่งแสดงว่าเราลงขึ้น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 เราผิดป่ะเพราะเรามีจีคิว
อ้าวมันจะไปแตะล้านสี่แล้วนะ
จะมี ซีคิว
ใช่
หรือ จี คิว อะไรสักอย่างอันหนึ่งอะ
อันนั้นเป็น
ต้องเออเพราะว่าหนูต้อง คำนวณ เดือนนี้
อ่า
เป๊ะต้องเป๊ะเพราะว่าจะถ้าครบยอดปุ๊บจะได้ไปแก้เลย
ต้องจองวันนะคะจะมาอยู่ดีๆไปไม่ได้
ทุก ทุกคนเรายังอยากจะอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่เดือนนี้ค่ะต้องหมดเดือนนี้ก่อน
จน ให้มันทะลุ
ล้านสี่
ล้านสี่ไหม
ไม่ถ้ามันขยับเราก็ลงแต่ถ้ายังเลื่อนอยู่เราก็ยืนนะ
จะบอกว่าจะบอกอย่างนี้ว่าวันนี้
เลื่อนอยู่นะ
สี่เก้าเก้าทุกคนได้ผ้าห่ม และเชียร์ให้ซื้อแค่สองสีนี้แหละซึ่งเป็นสองสีที่หอมมากผมโชว์ผ้าห่มให้หน่อยได้ไหมคะ
ยืนยันออเดอร์เลยแม่
เราจะอยู่ด้วยกันนะครับ และใกล้แล้ว
แล้วใครเขาอยู่ดีพร้อมใจจ่ายเงินนะมันขึ้นมาแบบรึบอย่างนี้เลย
จริง
อ่ะผ้าห่มแบบนี้เลยใหญ่โตมโหฬาร
เขานัด เขานัดกันเหรอ
ห่มได้ตั้งแต่หัวจดเท้านะแม่มันเวอร์เกิน
ใช่
อุ๊ย อีกหมื่นห้าค่ะ
ตัวจะกดค่ะ
ไม่เราไปกันถึงอยู่แล้วโอเค มาตอนนี้เราชิลแล้วเราอยาก คุยอะไรกันครับ
เรามาดูคนรักกันค่ะตอนนี้ มาดูคนสวีทกัน คนโสดจะตายอย่างเดียวค่ะ
เอาวิ่งรีบเลย
ตัวไหนคะเนี่ยผ้าห่ม
สี่เก้าเก้าได้ผ้าห่มค่ะได้ผ้าห่ม
สั่งให้ได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ
คมนะผ้าห่มเวอร์
ผ้าห่มเขาทำมาเป็นหมื่นชิ้นเลยเหรอ มัน
พันชิ้น
พันชิ้น
เนี่ยดูดิ
แต่ว่ามันต้องบินสี่เก้าเก้าไง
ถุงเท้า
อ๋อ
เวอร์มากผ้าห่มอ่ะ
ว้ายล้านสี่ไม่เกินจริง ว้ายอีกหมื่นเดียวพี่โป
อ้าย
ทุกคนขอบคุณมากจริงๆนะแล้วเดี๋ยว
โอ้ยเมื่อย
ครบปุ๊บ เราขอลงไลฟ์ก่อนนะวันนี้เพราะว่าคิวก็ยาวไปจนถึง ถึงกลางเดือนหน้าเอาจริงๆครับยาวมาก
หนูได้หมีกลับบ้านสามตัวได้ผ้าห่มสี่ผืน เวอร์มาก เวอร์ไหมพี่พีท
เราไปถึงล้านสี่ก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยเราไปถึงอยู่แล้วครับ
อุ๊ยอันนี้ก็ดีนะหนูซื้อเหมือนกัน
ก็คือพี่พีชยืนอยู่อย่างเงี้ยแหละทั้งคืน
ถึงยังไงก็ถึงครับ ก็อย่างที่บอกว่าราคาเราวันนี้ในไลฟ์ถูกมากนะของทุกผลิตภัณฑ์
ใกล้แล้ว อีกห้าพัน
ของไฮยีนนะครับไม่ว่าซักผ้าปรับผ้านุ่มหรือแม้กระทั่ง
ประกาศใหม่แล้วนะพี่พีท
พวกตัวขจัดคราบ
ต้องประกาศยอดใหม่แล้วแหละ
นี่ไง กำลังจะประกาศยอดใหม่นี่ไงเราก็อยู่ด้วยกันไปตลอด ทุกคน
ค้างเลย
ไม่
ต้องถ่ายรูปใหม่ละ
อีก สองพัน บาท สองพันเจ็ดร้อย บาทถึงแล้ว เราวันนี้ เราจะจบกันที่
นับถอยหลังล้านสี่ค่ะ เอาทำไม ว้ายอีกเจ็ดร้อยค่ะ ไฮยีน high score มาก
ได้ วันนี้จบที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท และก็ยังวิ่งไปเรื่อยๆ
ไม่รู้แต่ high score มากตอนนี้ ไฮยีนไฮแบร์ high score
ขอบคุณนะครับ
เลยเหรอ
บ๊ายบาย เราเจอกันพรุ่งนี้ หนึ่งทุ่มตรงครับ
หอมจริง